อ่า มื้อนี้วันหยุดครับ มาบ้านสวนพูลพันธ์ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสักเก้านาทีพู้นล่ะครับ คลิปยาวๆเลย วันหยุดวันหยุดมาบ้านสวนเหมือนเดิม มื้อนี้เฮ็ดเวียกได้หลายเติบครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วกำลังสิกลับ ก็เลยลงคลิปไว้ก่อน นี่ครับเวียกมื้อนี้ อ้อมรั้ว จากนี้ไปฮอดท้ายบ้านเลยครับ อ้อมรั้วผู้เดียวครับ เป็นรั้วตาข่ายลวดกำมะไนบ่เป็นสนิมครับตัวนี้ บ้านสวนอ้อมตรงแหน่บ่ตรงแหน่ก็บ่เป็นหยังดอกครับ เอาไว้กันคนกันสัตว์ หม้องนี้ก็จะถมดินต่อไปครับ ถมขึ้นมาเป็นเมตรกว่าแล้ว ธรรมชาติคักเด้ครับ ตัวนี้เป็นกิ้งก่าหรือกระป๋อม หลายครับ นี่เป็นต้นบักโม นี่เป็นร่องรอยของฝนมาสามสี่รอบแล้วครับ เพิ่งลงหน้าดินไปได้สามเดือนหนึ่ง ดินยังบ่อยู่โตเลยร่องรอยครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง จั่งเติมเต็มไป สิลงอีกประมาณสักห้ารถอยู่ครับ ให้มันเติมเต็มไป หม้องนี้ก็เอาหญ้าแฝกมาปลูกครับ ก็ติดแหน่บ่ติดแหน่ จั่งซ่อมแซมเอา ที่ข้างบ้านเพิ่นปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าเอาไว้ให้งัวเพิ่นเอง บรรยากาศบ้านสวนติดทุ่งนาก็ร่มรื่น เป็นตาพักผ่อนครับ มื้อหยุดบ่ได้ไปไสก็มาพี้ล่ะครับ ตัวนี้เป็นต้นบักเขียบหรือน้อยหน่าครับ ปลูกได้สามมื้อแล้ว เอามาลงทั้งเบิดห้าต้นครับ แถวนี้ก็จะเป็นต้นน้อยหน่า กับกล้วยครับ กล้วยก็สิทยอยเอามาปลูก นี่เป็นต้นแตงโมครับ เกิดเอง เอาเม็ดมาครับ ย่างเล่นย่างหัวไปกะถอนวัชพืชไปนำ โครงการรั้วกินได้ครับ ผักอันใดบ่จำเป็นก็ถอนออก มันรกไปหนา บ่ดี นี่ก็กล้วยน้ำว้าครับ รั้วบ้านสวนนี่จะกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตัวนี้เป็นใบยะนาง นี่ก็เครือใบยะนางครับ อยากแกงหน่อไม้ก็มาเก็บ ข้างรั้วได้เลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นฟักทอง เดี๋ยวสิรื้อออกแล้วล่ะครับ มันแก่แล้ว ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำหอมนะครับ กล้วยหอมทอง เอามาบ้าน หมู่ บ้านน้องอยู่บ้านปะอาว นี่แหละครับ นี่ก็ตะไคร้ข่า ดอกข่ามื้อนี้มีออเดอร์ครับ สิเอาไปแกง สิเอาไปลาบไหม กินกับลาบ เดินไปก่อน นี่ผักกระถิน ตัวนี้บักหุ่งปลูกมาสักระยะแล้วครับ ยังบ่ทันออกหน่วย นี่ครับ นี่น่าจะเป็นกล้วยหอมอีกพันธุ์หนึ่ง จำชื่อพันธุ์บ่ได้ มันหลายสายพันธุ์หลายครับ นี่ดอกข่า หักไปเลย เสียวไปกินกับป่นกบครับ ตอนแลงอยู่ครัวหลังคุ้ม เมื่อวานไปไต่มาครับ ได้หลายเติบ ได้สามโลกว่า ว่านทั้งต้ม มื้อนี้ก็เลยเอามาป่น เป็นดอกข่า แซ่บเลยครับ กินกับป่น ฝั่งด้านนี้ ก็ จะเป็น ข่าครับ กำลังบำรุงดิน เพิ่งมาเฮ็ดบ้านสวนได้ประมาณ เจ็ดเดือนนี่แหละครับ คอยปรับปรุงไปเรื่อย ยังบ่ทันได้ลงตัวง่ายๆหรอกครับ ว่าสิมาอยู่บ้านสวนเลย จั่งเที่ยวไปเฮ็ดงานเอา ตัวนี้เป็นข้างบักบวบครับ บวบเหลี่ยม เฮ็ดเอาไว้ ตอนนี้ก็โรยแล้วครับ แก่แล้ว กินหลายหน่วยเติบ ประมาณ โอ้ หลายหน่วยครับ จำบ่ได้แล้วละ อีกบ่โดนครับ กะสิเอาออกครับ ฝั่งนี้เป็นตะไคร้อีกสามกอ ส่วนมากก็จะเป็นต้นกล้วยล่ะครับ ขยายจากสองสามกอ บ่ได้ซื้อเขาดอก ต้นกล้วย ตัวนี้ต้ม ต้นส้มโอครับ ต้นนี้ซื้อมาอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาท พัน พันหยังบุ จำชื่อบ่ได้ แต่ก็แพงอยู่ รอบๆก็จะเป็นดาวเรืองนะครับ ตัวนี้เป็นต้นบักนาวครับ เพิ่งปลูกได้บ่พอห้าเดือน ต้นส่ำหนึ่ง บ่ใหญ่ นี่ก็เป็นเครือยะนางครับ พร้อมเลี้ยงมดแดงพร้อม มดแดงก็เลี้ยงในขวดนำ ให้เพิ่นอยู่เพื่อเก็บกินง่าย เป็นรั้วกินได้คือกันครับ ฝั่งพี้ ยะนางกำลังงาม จักหน่อยก็เอาปุ๋ยมาใส่เรื่อยๆ ช่วงนี้หญ้าหลายหลาย ฝนตกดี หญ้าหลาย ฝั่งพี้ก็จะเป็นกล้วยครับ ปลูกเต็มพื้นที่เลยครับ นี่ก็จะเป็นรังมดแดงอีกรังหนึ่ง เอาไว้เพิ่นอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดาวเรืองครับ ดาวเรืองสิบกว่าต้น นี่ก็สัตว์เลี้ยง เพิ่นก็มาสร้างความเสียหายให้อยู่จักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยัง มุมนี้ก็จะเป็นตะไคร้ครับ นี่เป็นโรงปุ๋ย เลี้ยงไก่สิบตัวครับ เป็นโรงกำจัดวัชพืช ก็เอาเศษหญ้าเศษอันใดเอามาให้เพิ่นครับ กิน เป็นหม้องกำจัดวัชพืช นี่ก็ต้นกล้วยหนึ่ง ตัวนี้เป็นข้างบวบเหลี่ยมครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมา นี่บวบเหลี่ยมครับ กำลังเลื้อยขึ้นสูงเลย ปลูกไว้สี่กระถาง หลังจากบวบเหลี่ยมมา ตัวนี้ก็จะเป็นบวบหอมครับ เพิ่งทำความสะอาด เอาต้นเก่าออก แต่ก็เหลือต้นยังสมบูรณ์อีกอยู่ครับ ก็ปล่อยเพิ่นไป เดี๋ยวก็เต็ม นี่เป็นกล้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดาวเรือง มามุมกลางบ้าน ก็จะมีต้นฝรั่งครับ บักซีดา บ่ได้ห่อเวลาหน่อย ก็ได้ซ้ำมีละครับ บรรยากาศ มาเดินข้างบ้านอีกจักหน่อยครับ ข้างบ้าน ตัวนี้โหระพาครับ ข้างบ้านไปหาหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นมิ้นท์ บักพริก โหระพา อึ๊บ เต็มพื้นที่เลยครับ ตัวนี้เป็นบักแข้ง มะแว้งครับ มะแว้ง ต่อไปก็จะมีโครงการหม่องตะกร้าชมพูอยู่ครับ ว่าสิเฮ็ดหยัง ตัวนี้เป็นต้นมะขามนะครับ เก็บใบเก็บหน่วยได้กิน ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงน้อย กินจนบ่เซากินละครับ เหลืออีกนิดนึง ก็จะเป็นชะอม ตัวนี้เป็นใบบัวบกพร้อมฟักทอง ชะอมก็ปลูกนะครับ บักเขือเทศ งามแน่บ่งามแน่ก็แล้วแต่จังหวะมันครับ มีเวลาดูแลก็งามแน่ นี่ก็เป็นบักแข้งครับ ติดเชื้อ มีเพลี้ยมีอะไรอยู่ ยังบ่มีเวลาดูแลเพิ่น อาจจะบ่เกินสองสามมื้อนี่หรอกครับ หายา เป็นพวก เป็นพวก เอ่อ เขาเอิ้น ยาพื้นบ้านเฮานี่ล่ะครับ บ่ได้ใช้สารเคมี ส่วนนี้เป็นใบมะกรูด มีต้นเดียวครับ ปลูกส่ำพอใช้กับบักพริก ข้างนี้ก็เดี๋ยวหาแนวปลูกครับ เพิ่งเอาออก นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านสวน บนพื้นที่สองงาน อีกนิดนึงก็สองงานครับ เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ทน ส่ำนี้ล่ะครับ